บุคคลนี้นะคะดูเหมือนว่าจะไม่ล้มเลิก <laughs> พยายามจริงๆเลยอะพยายามแบบหาเรื่องคุณสืบส่องนินทาว่าร้ายคุณ หนีให้พ้นคลิปนี้เลยและแม่หมอต้องทำให้ได้เพราะว่าเราอะมี energy ที่เรามีบุญบารมีเราชอบทำบุญสุนทานเราชอบช่วยเหลือผู้อื่น แม่หมอเลยต้องทำคลิปนี้มาช่วยเหลือเราให้กำลังใจเราอีกทีนึงเนื่องจากเรากำลังเจอนะคะกับ เจ้ากรรมนายเวรไหม คุณกำลังเจอดิวอยู่กับคนที่ไม่ดีอ่ะ เขามีความอิจฉาริษยาคุณโดยที่คุณเองไม่ต้องทำอะไรให้เขาด้วยซ้ำแต่เขามีความคิดแบบนี้กับคุณ คุณเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วคุณไปเจอกับคนประเภทนี้นะคุณเริ่มท้อนะคุณบอกมองตรงเลยมันเป็นอุปสรรคที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณเลยอ่ะที่จะต้องมา ฝ่าฟันต้องมาต่อสู้กับคนประเภทนี้นะคะ แล้วดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีท่าทีที่จะหยุดทำอะไรลับหลังเนี่ยพยายามแบบใส่ร้ายป้ายสีหรือพยายามแบบ ใช้ วิธีการที่คุณอาจจะมองไม่เห็นเช่นคุณใส่มนต์ดำหรืออวิชชานะพยายามทำจริงๆเลยอะ ทำนะทำให้คุณเสียเปรียบอะอืมเดี๋ยวหมอขอดูหน่อยนะว่า สิ่งที่เขาทำแบบนี้ ผลสุดท้ายเขาจะได้รับเวรกรรมแบบไหนสะท้อนกลับไปหาคนเหล่านี้นะที่เขากำลังคิดไม่ดีทำเรื่องให้คุณเสื่อมเสียหรือนินทาว่าร้ายคุณลับหลังหรือ เป็นศัตรูกับคุณในที่ลับๆอ่ะขอดูหน่อยค่ะผลที่เขาจะได้รับ โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหวังที่เขาต้องการ มันจะกลายเป็นภาพลวงตาทั้งหมดเลย แก้วแหวนเงินทองที่เขามี ทรัพย์สิน ที่เขามี ของต่างๆที่เขามีอยู่ในตัวของเขาที่เขาได้มีอยู่ข้างๆเขามันจะเป็นภาพลวงตาแล้วมันจะหายไปในพริบตาค่ะ ทรัพย์สินมรดกหมดแน่เกลี้ยงแน่เห็นความยากจนแล้วนะคะเวรกรรมเนี่ยบอกเลยว่ามันแรงค่ะเมื่อถึงจังหวะเวลาที่คุณชดใช้มันจะแรงมากและไม่มีใครสามารถช่วยเหลือคุณได้นอกจากตัวคุณเองค่ะ ใบที่สอง โอ้โหเขาจะมีเรื่องกับคนที่ทรงอิทธิพล เขาทำให้คุณทุกข์ใจมากแค่ไหน อนาคตอันใกล้เขาจะโดนคนที่มีอำนาจสูงกว่าเขามาเล่นงานเขามาทำให้เขาได้หมด ทุกอย่างได้สูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องการงานหากว่าเขาทำงานอยู่งานนี้เขาจะต้องสูญเสียเนื่องจากเจอคนที่มีอำนาจกว่า มาทำให้เขาต้องทุกข์ใจแล้วต้องออกจากงาน งานจะไม่มีให้ทำหากว่าเขามีอะไรอยู่ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองและมันจะมีเรื่องของการติดขัดเพราะจะมีคนที่มีอำนาจสูงกว่ามากลั่นแกล้งเขาคืน คือเขาเป็นคนที่มีเรื่องกับทุกคน ใบที่สองใบที่สามเฮ้ยออกมาสองใบทุกคน ออกมาสองใบเลย ใบเดท แรงมากต่อไปเขาจะต้องเจอกับชีวิตที่หายนะบางคนถึงขั้นตุยบางคนเกิดอุบัติเหตุฉับพลันบางคนนะไปเจอคนที่เขานักเลงกว่าคนที่เขามี power มากกว่าแล้วเขาอะ ต่อสู้กันเขาได้ไปเจอบุคคลนั้น ที่ มีนิสัยที่ต่ำช้ามากกว่าเขาร้อยเท่า แล้วพร้อมจะฟาดฟัน พร้อมจะแทงข้างหลังเขา พร้อมจะทำให้เขาเนี่ยเกิดความหายนะถึงขั้นตุยได้นี่คือผลลัพธ์ที่เขาสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับคุณซึ่งคุณไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย นี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับเขาจะรับชีวิตที่ตกต่ำไม่มีใครสนับสนุนการงานจะไม่มีให้ทำการเงินจะแบบว่าใช้ชีวิตเหมือนโจรลับๆล่อๆไม่มีทางทำมาหากินเจริญ หาว่าเขามีคนรัก คนในครอบครัวเขาจะแตกร้าว นะเลิกลาแน่นอนไม่มีใครเอาแน่นอน คนแบบนี้นะคะ จะได้รับเวรกรรมแล้วถึงเวลานั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ขออโหสิกรรมก็ได้ค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่สงสารเขา ก็ได้ค่ะ ไม่มีใครสามารถ หนีเวรกรรมที่เราทำได้อยู่ที่ว่ามันช้าหรือเร็วแค่นั้นเองแค่ให้รอดูดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอขอเป็นกำลังใจกับทุกคนด้วยนะที่กำลังเจอนะคะคนประเภทนี้ที่กำลังหาเรื่อง ทำให้คุณทุกข์ใจอยู่สู้ๆต่อไปค่ะ ใครรู้สึกว่าตรงมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะทุกคนค่ะ ถ้าเราดวงตกนะถ้ามามาค้าขายไม่ราบรื่นทุกคนลองเอาหน้ากากตาพานบุญนะ ไปใช้คู่กับลิปสีผึ้ง นะหน้ากากตาพานบุญจะช่วยขจัดปัดเป่าศัตรูหมู่มารให้มันแพ้ภัยตัวมันเองเป็นเครื่องรางนะคะของขลังทางภาคใต้คนภาคใต้เขานิยมบูชาหน้ากากตาพานบุญเพราะเรามีความเชื่อว่าจะเน้นในเรื่องของเสน่ห์น้ำเมตตามหานิยมช่วยในเรื่องของการดึงดูดโชคลาภแล้วก็ดึงดูดความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของการค้าขายค้าขายเกิดความมั่งคั่งความร่ำรวยแน่นอนการงานเกิดความสำเร็จผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูศัตรูแพ้ภัยตัวเขาไปเองและยังช่วยเรื่องของการสมหวังในเรื่องของความรักอีกด้วยตัดมือที่สาม ใครสนใจอยากบูชาหน้ากากตาพานบุญคู่กับลิปสีผึ้งเสน่ห์แรงครูที่ผสมกันทั้งหมดเจ็ดวัด ซึ่งเชื่อว่าใครบูชาลิปสีผึ้งแฟนจะรักจะหลงจะติดคุณมากแล้วตัดมือที่สามนะคะสองอย่างมาใช้ด้วยกัน จะดีคูณสองมาก ใครสนใจนะทักหลังบ้านแม่หมอทักทางไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมมาบูชาได้เลยค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ